ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก สิงหาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผม ก็เป็นแนวทางอไก่แก้ว แบ่งปันแนวทาง สองตัวล่าง และก็สองตัวบน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะ อดีตที่แล้ว ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อยสิบหน่วย แบบสองตัวนะ แบบสองตัว ก็แบ่งปัน สองห้า สองห้า แบ่งปันสอง แบ่งปันห้า แบ่งปันสองตัว ให้พิจารณาท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทานสองตัวบน หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง กับศูนย์สามห้าหกนะ ศูนย์สามห้าหก จับคู่หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก นะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆ ข้อมูลแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อไป ครับ ใบนี้ครับ แนวทางดับบนท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็มีหลุด มีผ่านบ้าง แนวทาง ใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม แบ่งปันดับตัวเดียวสามนะ ดับสามตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผม คนชายแดน แบ่งปัน แนวทาง นะ <laughs> โทษทีครับเด่นล่าง สี่ตัว หกเจ็ดสองสี่หกเจ็ดสองสี่ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดสองสี่ สี่ตัวนะสี่ตัว สี่ตัวให้ พิจารณา ต่อไป ใบนี้ครับประกอบ นะประกอบ ก็แบ่งปันแนวทาง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ แบ่งปันเก้าศูนย์ ผ่านศูนย์ แล้วก็ผ่านคู่ห้าศูนย์ ผ่านคู่สองตัวล่าง แนวทางใหม่นี้ แบ่งปันศูนย์หนึ่ง จับชุด หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งสาม และก็หนึ่งหนึ่งหกนะ แบ่งปันสี่ชุด คู่สองตัวศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกนะประกอบ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับสยาม ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัว แล้วก็สามตัวนะชุดบนสี่เจ็ดสาม สี่แปดสาม สี่เก้าสาม สี่เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสอง แปดสองนะส่วนคู่ล่าง หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์เก้า สามเก้าเนาะ ชุดบนล่างท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทางคู่สองตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมจับคู่เก้าหก ห้า ห้าหกเก้า นะจับคู่ห้าหก ห้าเก้า หกเก้า ห้าหก ห้าเก้า หกเก้า สามชุด ต่อไป ครับผมความทรงจำ ดับหลักร้อยดับหลักร้อยนะ เดี๋ยวทันที่แล้วดับหนึ่งผ่านนะ แปดห้าสอง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้าดับห้าตัวเดียว ดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับ ใบนี้แนวทาง สอนอล่าง ฟังซ้ายมือเป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้ว แบ่งปันห้าพันนะห้าศูนย์ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ชนเด่น หนึ่งเจ็ดแปดเก้าดึงเก้ารองแปดนะแนวทางใหม่นี้ฝั่งขวามือ แนวทางที่แล้วเด่นชนสี่ห้าหกดึงห้าพัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งเจ็ดแปดเก้าดึงเก้ารองแปดท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ปั่นเด่นล่างแบบสี่ตัว หนึ่งสามสี่หก หนึ่งสามสี่หกนะ สี่ตัวให้พิจารณาอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสามสี่หกสี่ตัวนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลย อดีตก็ผ่านนะสิบหน่วยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมเนาะ เคปหน้าจอได้นะ เป็นปานเป็นเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทันดับบนท่านผู้ชม เบ่งปันดับ ดับตัวเดียวเด่นสี่ตัวนะฝั่งซ้ายดับนะฝั่ง ฝั่งซ้ายเด่นฝั่งขวาดับนะท่าน อดีตก็ดับผ่านเด่นผ่านนะ แนวทันใหม่นี้ครับ ดับหนึ่ง เด่นสองสามเจ็ดแปด ดับฝั่งขวาเด่นฝั่งซ้ายสี่ตัวอดีตที่แล้วผ่านสองผ่านแปด อดีตที่แล้วผ่านสองตัวนะท่านผู้ชมผ่านสองตัวนะ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่ สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆและก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ใบนี้ครับวันชัยสองสูตรนะสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองนะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะ สองสูตรสองสูตรชนเนาะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ต่อไปความทรงจำแบ่งปันแนวทางเด่นบนล่าง อดีตที่แล้วแบ่งปันสองผ่าน แปดห้าสองผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน แบ่งปันสาม แบ่งปันสาม แนวทางวิ่งบนล่างนะ ต่อไปครับแต้มสิบหน่วยบน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้ม แต้มศูนย์ จับคู่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองแปด สามเจ็ด สี่หก และก็ ห้าห้านะ แนวทางคู่สองตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทาง ดับบนแบบสองตัวนะอดีตผ่านไหมผ่านนะ มีหลุดบ้าง สองสูตรสองตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ ดับศูนย์ดับหนึ่งนะดับศูนย์ดับหนึ่งนะท่านผู้ชม ร้อย สิบหน่วยดาบนะ ดับสองตัวก็เหลือ แปดตัว ต่อไปครับผม Bannk สิบหน่วยล่าง อดีตที่แล้วสี่ห้า กับหนึ่งสามห้าหกศูนย์ห้าผ่านห้า ในทันใหม่นี้ครับไม่ชนเก้าศูนย์กับ สามห้าแปด จับคู่สามศูนย์ สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์แปด เก้านะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณมากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนแบบสี่ตัว เด่นบนแบบสี่ตัว แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ตัวให้พิจารณา ร้อยสิบหน่วย ต่อ ไปครับผม กลวยใจ หลักหน่วยล่าง สองสามสี่ สามสองสี่ ก็แบ่งปัน สามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้เอ้ย ใบนี้ ใบนี้ครับเจ๊ไลไลเจ๊ไลไลพัทยา แบ่งปันแปด สองศูนย์ แปดสองศูนย์นะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา แปดสามศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนล่าง สิบหน่วยบนล่าง ก็แบ่งปัน หกห้าเก้า แบ่งปันหกห้าเก้านะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา สิบหน่วยบนล่าง ต่อไปสิบหน่วยบนล่าง อีกหนึ่งสูตรนะหกกับเจ็ด หกและก็เจ็ด สองตัว อดีต ยาวๆนะ อดีตยาวๆ ต่อไปครับใบนี้ ชุมแพ แบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง สองสาม สองแล้วก็สาม อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองและก็สาม ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่างโรจิเลสนากา เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่เจ็ด แปดเก้าศูนย์สี่ เบ่งปันห้าตัวนะเบ่งปันห้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้ชุมแพ สองสูตรชูนนะ สองสูตรชูนชูนแปดตัวเดียวเนาะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชูน ชูนแปดตัวเดียว อดีตชูนแล้วผ่านนะอดีตชูนแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนตัวเดียวเนาะ เบ่งปันสามอดีตที่แล้วไปหลักร้อยนะ แนวทันใหม่นี้ก็เบ่ง เบ่งปันสามตัวเดียวท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม